ไม่มีการตอบรับจาก ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก Sorry the number you call ไงต่อ ฮัลโหล แต่คุยได้คนเดียวแหละ เพราะคุณตอบผมไม่ได้หรอก ในเมื่อเราขี้เกียจพิมพ์แล้วเราก็ต้อง ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก เราก็มา พูดอะไรนะ เราจะมาตอบผ่านการพูดบ้างนะฮะ This is true that Yin is the one that reply แอดกวน อ่ะ ก็ระดับหนึ่ง ก็ได้อยู่ แอดเราบอกต่อค่ะ มีโอกาสไหมที่ยินเปิดสนามต่อยมวยขึ้นชกกับแฟนคลับ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ในเมื่อความเท่าเทียม <laughs> ผมจะเลือกต่อยกับแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น <laughs> หลอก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  เราไม่ทำลายผู้หญิง แอดลืมเปิดไมค์ ฮะ ยังไม่เปิดอีกเหรอ เดี๋ยวเซล เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดสเปซแต่ปิดไมค์ยังไงสิ เอ้า ยังไงล่ะ หมดเวลาแล้วไม่ใช่หรอ แอดยินจะอยู่ทั้งวันเลยไหมล่ะ อ่ะ ไปก็ได้ รออะไรอะครับ ก็ไปดิครับ ทุกคนอันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนอกจาก Shopee มันก็ 6.6 อย่าลืมไปซื้อของกันด้วยนะสำหรับใครที่ขาดเหลืออะไรนะครับ ก็ซื้อทิชชู่ไว้เตรียมก็ได้ เปิดมายังวะ เฮ้ย เป็นรูปหน้าตัวเองแล้วมีติ๊กถูกข้างๆ มันรู้สึกแบบ อยากได้ความรู้สึกนั้นจังเลยอะ แต่มันเป็น Account Shopee ไง ซูลูขี้เป็นทางหรือยังคะ ขี้เป็นทางแล้วค่ะ ขี้ตามทางเลย อีกนิดนึงมันบอกทางขึ้นลงได้แล้วนะคะ เอโต เอ๊ะ มันจะเข้าซูมเมื่อกี้ยังไงอะ หายไปแล้วอะ โอ้ my god อีกแอดมึงทุยแอดมึงอะไรล่ะ <laughs> อีกแอดมินหนึ่งรอตอบแล้วเปล่าทุกคนไปรอเล่นกับแอดมินนั้นได้แล้วไหม ให้ผมไปยัง ให้ไปยังคะ อีกแอดมินรอไม่ไหวแล้ว มันก็จะมีการ delay เนาะเพราะว่าทุกคนตอบได้ผ่านการทวิต ผมก็ต้องพูดไปแล้วแล้วก็มาดูผ่านทวิต งานก็ต้องทำฟังก็ต้องฟัง ไม่ใช่แม่นาคแต่ทำไมคิดถึงมาก ก็ไม่รู้ ครับ น่าสนใจ ถ้าหยิ่นเดินมากับพระแน่นอนเราไหว้พระ บอกรักมอมีหน่อยค่ะ รักมามีนะคะ ขอเพลงบอเอะเอะหน่อย I wanna you ready I remember someday บอเอะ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 เอ้ยมี บอเอะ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 อืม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 เอะเอะเอะอืมอืม คอไปด้วยบ้างเอ้าเฮ้ยพังแล้วว้าย มันจะกลับเข้าไปในซูมยังไงนะ จะดูสไลด์ยังไง ก็เดี๋ยวจบ Takeover นี้นะผมจะมีวิดีโอสุดพิเศษนะให้แฟนๆด้วยก็อย่าลืมติดแท็กมาเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งหายไปไหนก็อยู่กับอีกแอดมินหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็รอดูได้เลยอย่าเพิ่งหายตัว หายตัว อะไรเนี่ยกลับไป ทุกคนรู้สึกไงเวลาเข้ามาฟังแล้วพูดอะไรไม่ได้เลย มันเศร้าปะ อันนี้คือดูว่ามีคนดูกี่คนดูยังไง โอ้ 1,000 กว่าคนเลยเหรอ ว่างกันอยู่เด้อ ขอเพลงหมกกบหน่อย เดี๋ยวนะผมมาเป็นแอดมิน Shopee นะไม่ได้มาเป็นดีเจ เข้า YouTube ไปฟังเลยจ้า <coughs> บอกรักเมียเมียด้วยสิคะ เชดโด ทีมนี้เอาเรื่องวะ เจ้าชู้เกิน บอกรักเมียเมีย มึงรักมันอ๋อ ไก่ทอดอร่อยบอกต่อ คุณพี่แวะมาหรือเปล่าคะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย อย่าเล่นกับใจฉัน ฉันทีมพี่เหนือ อย่าให้ฉันต้องไปทีมพี่วีได้ไหม ก็เลือกเอาว่าจะเอาพระเอกหรือ ตัวร้าย เอ๊ะ กูพระเอกหรือตัวร้ายวะ แอดมินมาประกาศศึกกับมัมมี่เหรอ มันจะไปสนุกอะไรล่ะ ไม่ตีกันอะ แล้วก็มี ทุกคนแล้วก็จะมีแจกโพลารอยด์ด้วยนะฮะ พร้อมลายเซ็นก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ติดแท็กว่าแต่เล่นอะไรนะ โอเค ทุกคนก็นะฮะ ขอฝาก 66 แบรนด์ดังไว้ด้วยนะฮะ ดิวปังทะลุโลกนะครับ เดี๋ยวจะมีแจกโค้ดส่วนลด 1,666 นะฮะ ก็แจกโค้ดส่งฟรีไปจุกๆ 6 โค้ดนะครับผม ขนแบรนด์แท้มาลดทั้งแอป อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ แล้วก็นั่นนะฮะ อ่ะนี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วทุกคน ก่อนลาไปก็ต้องขอฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากกดรักทุกคนน่าจะจับตารอคอยกันอยู่แล้วนะฮะ ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราก็รอฟังข่าวดีเหรอ รอฟังข่าวดีว่าเขาจะอะไรยังไงที่ไหนตอนหนึ่งผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดไปเรื่อย เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมี เหรอ พูดได้พูดไม่ได้วะ <laughs> อ่ะรอฟังแล้วกัน ตอนหนึ่งอาจจะ ยังไงล่ะไม่รู้อะก็ฝากไว้ด้วยฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมีให้ร่วมงานกับ Shopee เรื่อยๆนะครับก็รอติดตามนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก็มี Shopee ในรายการด้วยวันนี้วันที่6ฝากทุกคนไปด้วยนะครับ แต่วันที่18ตอนหนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าไม่ปกติ เท่านี้แหละ ทุกคนผมจะทำการ ก็นั่นแหละผมจะส่งไม้ต่อให้พี่บอลนะฮะแอดบอลก็ เป็นกำลังใจให้เขาตอบเยอะๆฮะสู้ๆเพราะว่าผมเองยังตอบแทบไม่ทันเลย นั่นแหละเป็นกำลังใจให้แอดบอลด้วย ไปเอาความน่ารักสดใสใช่ปะ ไปเถอะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน ปิดสเปซแล้วนะปิดไงอ่ะ N เพิ่มบ๊ายบาย